ละครสั้นเรื่องผีมันขี้แตกได้ด้วยเหรอ ใครที่ขอละครสั้น FC เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย หุยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ฉันก็ต้องรีบไปซื้อของที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวให้ลูกอยู่บ้านดีกว่า ถ้าลูกไปด้วยแหม หมดเงินเป็นแสนแน่ แสนบาทไม่ แสนกีบแฮ่ล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ย เดี๋ยวไปปลุกลูกก่อนดีกว่า เสร็จแล้วเราก็ไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแกล้งอะไรดีนะ บอกไปตรงๆก็แล้วกัน ไข่เยี่ยวม้าลูกไข่เยี่ยวม้า อ๋อ อะไรหรอคะคุณแม่ ไข่เยี่ยวม้าลูกไข่เยี่ยวม้า เดี๋ยวแม่จะไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะลูกลูกอยู่บ้านนะ แม่อ๋อ หนูง่วงนอนอยู่เลยค่ะ ซื้อของฝากมาให้หนูด้วยนะคะ จ้า รีบไปก่อนดีกว่า เฮ้ยทำไมวันนี้ไข่เยี่ยวม้าไม่ไปแปลกๆแฮะ เออนั่นแหละก็ดีแล้ว เย่เย่ถึงสักทีร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ย พี่กินตะเลดคะมีอะไรหรอจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เอาอะไรดีนะ เฮ้ยไปอาบน้ำก่อนดีกว่าลาละลายเฮ้ย ตอนไหนเจ้กิ่ง channel จะลงคลิปเนี่ยน่าลงแล้วละมั้ง เฮ้ย ทำไมมันเหมือนแบบมีคนอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยนั่นไม่มีหรอกมั้ง ตัวไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไร เฮ้ย ไหนไหนอุ้ยไม่มีเฮ้ย เวลาฉันหลับตาสระผมทุกที คิดว่าเงินมีตัวอะไรอยู่ด้านข้างอยู่เลย เฮ้ย ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ คอมเมนต์มาเลย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาของกินก่อนดีกว่าหวัดดีเจ้าเหมียวแจมหวัดดีจ้ะหนูจ้า มาจ้าเหมียวแจม เดี๋ยวเราไปดูช่องเจ้กิ่ง channel กันเถอะ อยู่นี่นะจ้าเหมียวแจม ดูช่องเจ้กิ่ง channel กันดีกว่า เดี๋ยวเสียงจะแหลมไปไหนเนี่ย ทำอะไรอยู่จ้าอะจุ้ยใครเนี่ยเฮ้ยมีใครไหมเนี่ย เอ๊ะไม่มีนี่นาเฮ้ยนั่นฉันหูฝาดหรือคิดไปเองละมั้ง มาเหมียวแจม อะไรของฉันเนี่ย ทำอะไรอยู่เอ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ลมหายใจเข้าพยายามติด หวังว่าจะไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกเหนือจากเรานะโอเค เฮ้ย อยู่ในบ้านทุกทีเป็นแบบนี้ทุกที เดี๋ยว อะไรเนี่ย หาของกินก่อนดีกว่า โอ้โห ไม่มีอะไรเลยแฮะเพราะแต่ว่าทำไมคุณแม่ไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เพราะว่าไม่มีของกินอะไรอยู่เลย เดี๋ยวไปดูช่องเจ้กิ่ง Channel ก่อน เฮ้ย ได้ข่าวว่าออกคลิปใหม่มาเป็นคลิปผีซะด้วยไหนๆ เจ๊กิ่งนำเสนอตอน ผีเด็กเฮียน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ฉันก็ต้องไปเข้าเวรกะดึกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่มันกี่ทุ่มแล้วเนี่ย ฮะ นี่มัน2 ทุ่มแล้วนี่นา เฮ้ย ทำไมมืด ใครที่อยากดูจิ้มลิงก์คลิปเลยนะ ลิงก์คลิปในเมนเลยจ้า แต่ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะอะจุยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ยทำอะไรดีล่ะเนี่ยติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยทำไมเปิดอึอย่างนี้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวไปอึก่อนดีกว่า ปิว เดี๋ยวดูคลิปช่องเจ้กิ่ง Channel ไปเลยดีกว่า โอ้โห ดูคลิปช่องเจ้กิ่ง Channel ตอนอึเนี่ย มันฟินเวอร์จริงๆเลย ยิ่งเป็นคลิปผีก็เสียวตูดทุกทีแฮะ ทำอะไรอยู่เลยอ้ายอะไรเนี่ย เอ๊ะ มีตัวไรอยู่อ่ะเฮ้ย หวังว่าไม่มีอะไรอยู่ฉันนะ โอ้โห ไม่มีแน่นะวิทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่อึและ ไปก่อนดีกว่า เสียวสันหลัง เฮ้ย เดี๋ยวไปทำอาหารกินก่อนดีกว่า ไหนนะกระทะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอ ไม่ใช่แฮะอ้อนี่ไง เจอแล้ว เสร็จแล้วก็เอาไอ้นี่มาทอดเลย จุ๊บจุ๊บบอกว่าไม่มีอะไรอยู่หลังฉันนะ โอ้โห พูดมาทีไรเสียวสันหลังทุกทีเลย โอ้ my god พากไปก็เสียวสันหลัง อุ๊ย หวังว่าไม่มีตัวอะไรโผล่ขึ้นมานะ แน่นะวี เฮ้ยน่าไม่มีหรอกมั้ง ตอนไหนจะสุกเลยเนี่ย ทำอะไรอยู่ล่ะไอ้ ใครอะ ฉันคือนันไอ้ตัวไรนี่ เดี๋ยว ทำไมมันมีแต่เสียงไม่มีตัว เฮ้ย นั่นฉันหูฝาดไปแหละ เดี๋ยวมากินอาหาร อุ้ยปวดอึพอดีเลย โอ้โห ฉันกินอะไรไปเนี่ยหรือกินยำเฉาก๊วยเมื่อวานเป็นพิษวันนี้เฮ้ย อึก่อนดีกว่า โอ้ย อึเสร็จแล้ว เฮ้ย ลงท้องสักที ตัวไรนี้ แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม ฉันคือนานุษย์ต่างดาวไอ้แกเป็นตัวไร คนเหรอ แกเห็นฉันได้ไง หายตัว เอ๊ะ หายไปไหนแล้วอะหรือว่าฉันตาฝาดไปเนี่ย น่าใช่ละมั้ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันมากินต่อก่อนดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่ามันจะกินได้ไหมเนี่ย น่ากินได้ละมั้ง ฉันเสียดายของนะเฮ้ย ลืมไปเลย อันเนี้ยฉันหาวัตถุดิบมาทำอาหารสำเร็จรูปไม่มีเลย ไม่ต้องงงนะว่าทำไมตอนนั้นฉันถึงพูดว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรหมายความว่าอาหารที่แบบสำเร็จรูปมันไม่มีอะไรเลย แต่อาหารที่เขาให้เอาไปทำสิ มีเต็มเลย โอ้โห แม่ฉันไปซื้ออะไรล่ะเนี่ย หรือแม่ฉันแอบไปห้าง หรือแม่ฉันไปหากิ๊กฮะหรือแม่ฉันไปหาผัวน้อยฮะไม่ใช่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวไปดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ต่อก่อนดีกว่า อย่ามาพูดป้าดตอนนี้นะทำไมฉันรู้สึกปวดท้องอย่างนี้แล้วเนี่ย ใช่ไหมเหมียวแก้ม ใช่แล้วเจ้านายแฮ่อะไรเนี่ย ผมยังไม่รู้อะไรเลย นั่นไงพูดไปไม่กี่วิที่แล้วก็มาปวดปูดป้าดอีกแล้ว โอ๊ย เข้าผิดห้องห้องนี้นี่นะว้ายแกเป็นตัวอะไร แกมาอึได้ไง แกเป็นใคร แกเป็นใครบอกฉันมา ฉันคือผี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีขี้แตกได้ด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ แกเป็นใคร ฉันเป็นผี แล้วแกเป็นใครล่ะ นี่มันถิ่นฉัน เดี๋ยวนะ นี่มันบ้านฉัน ฉัน sorry จ้ะ ฉันอึแป๊บเดียวไม่ได้ขี้ฉันจะล่าแล้ว โอ๊ย แค่นี้อึก็ไม่ได้ บินไปหาผัวน้อยและไปก่อนดีกว่าโอ๊ยอะไรของมนุษย์เนี่ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ผีบ้านไหนเนี่ยมาอึที่บ้านเรา โอ้ ดีนะ ที่คลี่ล่องหน แฮ่ดีนะที่ลาดไปแล้วเฮ้ยไม่มีอารมณ์จะอึและไปก่อนดีกว่า เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เท่ กดหรือยังกดเลยนะกดเลย